High Profile มีเกมบางอย่าง
ครับ
มาให้เล่นค่ะ
<chuckles>
เป็นกติกาง่ายมากอยู่ดีเราก็เพิ่งมีในเทปนี้ใช่ไหมคะพี่มัง
ครับผม
ครับผมก็จะถามคุณดำรงค์ คนโง่เนี่ย สามารถรวยได้จริงหรือเปล่าฮะ
ผมขอแบ่งคนโง่เป็น 2ประเภทได้ไหมฮะ
อ่ะได้ครับครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ครับ
คนโง่คนที่รู้ว่าตัวเองโง่
อ่า
คนนั้นน่ะจะรวย
อ่า
อืม
โง่แต่รู้ตัวว่าตัวเองโง่จะรวยโอเคครับ
ค่ะ
คนโง่แต่ที่ไม่รู้ว่าตัวเองโง่คนนั้นจะไม่มีทางรวยทั้งชีวิต
อื
อ
มื
ม
เพราะว่าไม่รู้ตัวเองว่าโง่ไงฮะก็เลยอาจจะพัฒนาได้ยังไงแ
จะพัฒนาได้ยังไง
แก้ไขไม่ได้
ต่คนโง่ที่รู้ว่าตัวเองโง่เขาก็จะอ่านหนังสือขวนขวายแล้วก็พยายาม
ครับ
เฮ้ยฉันไม่รู้เรื่องนี้ฉันไปศึกษาเรื่องนี้ฉันไม่รู้เรื่องนั้นฉันไปหาคนที่รู้เรื่องนั้น
ค่ะ
ครับ
ทุกคน ไม่รู้หมดทุกเรื่องหรอกผมเองก็ไม่รู้ทุกวันนี้ผมก็ยังอ่านหนังสืออยู่ผมก็ยังเป็นนักเรียนอยู่ฮะ
ค่ะ อืม
ผมก็อ่านจากตำราคนเก่งๆมาเฮ้ยอ๋อเราก็เพิ่มพูนความรู้ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราฉลาดแล้วเราก็จะหยุดพัฒนาเมื่อไหร่ที่หยุดพัฒนาก็เริ่มค่อยๆแย่ครับ
ความสุขที่แท้จริงไม่ต้องใช้เงินใช่ไหมคะ
มี พระเจ้าฮะพระเจ้าสร้างโลกใช้เวลา6วัน
ครับ
นะครับสร้างโลกเคยได้ยินใช่ป่ะ
ค่ะ
ศาสนาคริสต์เขาสอนมาอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
พอวันที่7เนี่ยพระเจ้าก็บอกว่าพระเจ้าจะสร้างความสุขขึ้นมา ความสุขจะเป็นลูกกลมๆสีแดงๆขนาดเท่ากำปั้นของมือคนเนี่ย
อืม
และพระเจ้าก็จะเอาลูกกลมๆสีแดงๆเท่ากำปั้นเนี่ยไปซ่อน
ค่ะ
แล้วจะไม่ให้มนุษย์คนไหนหาเจอแต่ถ้ามนุษย์คนไหนหาเจอมนุษย์คนนั้นจะมีความสุข
อืม
อืม
ครั้งแรกครับพระเจ้าเอาลูกกลมๆสีแดงๆขนาดเท่ากำปั้นเนี่ยไปซ่อนไว้ในทะเลมีมนุษย์บางคนฮะไปว่ายน้ำไปเที่ยวไปเฮ้ยเจอลูกสีแดงๆเฮ้ยมนุษย์คนนั้นก็มีความสุขไป
ค่ะ อืม
พระเจ้าก็เลยคิดเกมมาอีกเหมือนอย่างเงี้ยฮะคิดเกมสดๆอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
อ่าครับ
<laughs>
นะครับบอกว่างั้นฉันจะไปซ่อนที่ใหม่ที่จะไม่มีใครหาเจอ พระเจ้าเอาลูกกลมๆสีแดงๆเท่ากำปั้นเนี่ยไปซ่อนไว้ที่ภูเขา ปรากฏว่าเวลาไม่นานครับมนุษย์ก็ไปหาเจออีก
อ่า
ค่ะ
ลองสังเกตไหมฮะทุกครั้งที่เราไปทะเลกับไปเที่ยวภูเขาอะไรพวกนี้เราจะมีความสุข
ครับ อื
เพราะพระเจ้าเอา
อืม
ม
ลูกกลมๆสีแดงๆเท่ากำปั้นไปซ่อนไว้แถวนั้น
อ๋
ครับ
ยังไม่จบนะฮะ
อ
ครับผมครับ
ครับ
ยังไม่จบคราวนี้พระเจ้าก็เลย บอกว่า งั้นครั้งที่3เนี่ยฉันจะเอาไปซ่อนไว้ที่ที่หนึ่งที่จะไม่มีมนุษย์คนไหนหาเจอเลย
ค่ะ อืม
พระเจ้าเอาลูกกลมๆสีแดงๆขนาดเท่ากำปั้นนั้นที่เรียกว่าความสุขนั้นเอาไปซ่อนไว้ในหัวใจมนุษย์ครับ
อื
อืม
ม
และมนุษย์มากมายก็เที่ยวไปค้นหาความสุขจากทุกๆที่ทุกๆอย่างเอาเงินไปซื้อมาอะไรมาแต่ที่แท้จริงความสุขมันอยู่
ที่ใจ
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้โห
มันมีบางอย่างที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อจริง
ใช่
เออ
ๆมันแล้วแต่ความสุขของคุณอยู่ที่ตรงไหน
ไหมครับ ครับถ้าเราหาเจอนะฮะเราก็จะมีความสุข